โอ้โห โดนแย่งเลดอีกกู ยอด
Always one step ahead.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ ขอเลดคืนนะเพื่อน ก็มาดิครับ ปังหาย หาย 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 ทุกคนคือผมงงไอชิบหาย ลูเมียมันเลือกมาแล้วนะ แต่ว่าเวเลสมันไปกดนาตยาให้เพื่อนอีก แล้วไม่มีใครฟาร์ม กูก็ต้องมาฟาร์มชิบหายเอ้ย
Oh man, that's the stuff.
อะไรครับเนี่ย
Don't worry,
ไป
I've got my way.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โห โดนแย่งเลสอีกกู สุดยอด
Always one step ahead.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Defeated an enemy.
โอ้โห ขอเลสคืนนะเพื่อน
An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ
You have defeated an enemy.
แวนฟาร์มก็ไม่ได้เสียววาอะไรอยู่แล้วครับ
One shot, one kill.
ก็มาดิ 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 ถอยก่อน บัตมา กูต้องเอาแวนมาฟาร์ม
Oh man, that's the stuff.
เล่นยากอยู่นะ แต่ก็สวยอยู่ เราได้คิวมา
I've got my way.
อ้าวชิบหาย
An enemy has been defeated.
สวย กูจะเอามังกรฮัลโหล เอาช่วยหน่อยเพื่อน
Pay attention. Keep an eye
เอาล่าสุดเพื่อน เพื่อนกูเดินผ่านไม่เอามังกรช่วยเลยฮัลโหล
Always.
โอเคได้อยู่ ก็มาดิครับ แตกไหมนั่น โอ้โห ไม่แตกนิดเดียว
Time's up.
อื้อหือแวนโคตรแรงเลยวะ
An enemy has been defeated.
เหมือนมันมีตัวอยู่ในพุ่ม นี่ไง กูว่าแล้วบัต
Holy splendor.
เล่นเกมเร็วสิครับ
Just give up.
ปั้ง แตก
An enemy
กูก็เกือบตาย ไอ้เหี้ย โดนป้อมยิงตาย สัตว์เอ้ย
been defeated. Pay attention to
เดี๋ยวลงไปช่วยก่อน
Pick your battles wisely.
Have defeated an enemy.
ก็มาดิครับ สวย
Enemy has been defeated.
เพราะมันคือความจำเป็น เราจึงต้องใช้แวนฟาร์ม
Ultimate.
แต่แวนก็ฟาร์มโหดว่ะ
Don't worry.
Your team has destroyed a tower.
ขอเก็บ object ทั้งหมดเลยแล้วกันนะ
Always one step ahead.
ฟาร์มโหดอยู่ อืมไม่ได้เหรออืมออกมาดิ
Time's up.
มาดิครับ โอ้โหดูดิ โคตรแรง เอ้า เมื่อกี้ตีป้อมแต่ได้คนด้วยเฉย งงมาก
You have defeated an enemy.
One shot,
Your team has destroyed a tower.
ฟาร์มโหดเหมือนกันนะเนี่ยแวน
Onslaught.
รอเลี้ยวเหรอ แตก โอ้โหยแวนฟาร์มเป็นโคตรแรงทุกคน ไม่มี mana ว่ะ
Ultimate.
แวนฟาร์มโหดเกิน
Destroyed a tower.
อืม นิดเดียว
An enemy has
สวยเพื่อน
defeated.
ขนาดหยิบตัวมาแย่นะเนี่ย
Destroyed a tower.
Oh man,
เดี๋ยวว่าทีมยังดีอยู่
Your team has destroyed a tower.
หยิบเมดมาสอง
Attack Abyssal Dragon.
ตอนแรกผมก็จะเอามาเล่น carry ปกตินั่นแหละ แต่มันไม่มีใครฟาร์มไงประเด็น เลยก็ต้องหยิบมาฟาร์ม เราต้องเล่นเกมเร็วนะ ถ้าแบบฟอร์เรนมันเกิดนี่เล่นยาก
One step ahead.
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ฟอร์เรนรอเลี้ยวเกิดนี่บอกเลยว่าเล่นยากมาก
Just give up. Scorching breath.
ก็มาดิ ก็มาดิครับ เอาป้อมสิครับ สวย
Team has destroyed a tower.
Wisely.
โอ้ยถอยก่อนเพื่อน รอเลี้ยวบอกจบจบจบ
Oh man,
Executed.
that's the stuff.
Shut down.
เอาเฮ้ย ทีมหมดเลย ฮัลโหล
Shut down.
Got my ways.
อะไรครับเนี่ย ทีมตายหมดเลย แต่สวยอยู่โมทอสยื้อไว้ให้มันกลับบ้าน เราเอามังกรสบาย
ไอ้เซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ก็มาดิ อุ้ย ทุกคน แวนโคตรแรงไหม ก็มาดิ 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 ไอ้เหี้ย กูตาย
Didn't see.
มอทอสสวยอยู่ เอาป้อมได้ เอาคืนมา บัฟกู เอาไปไหน เอา dark เลยแล้วกันนะ
Attack Slayer.
ตีแรตีเร็วมากเลยนะแวน ดูดิ ตีโคตรเร็ว ปล่อยบนเลย เพราะว่าบนทีมมันยังเหลือป้อมอยู่ ถอยมาก่อนไหมเพื่อนเดี๋ยวตาย
An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated.
ปัง หาย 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 โอ้โหยโคตรแรงครับน้องๆแวน แต่เพื่อนก็โหดเหมือนกันมา
Destroyed a tower.
ขนาดหยิบมาฟาร์มแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> ได้ฟาร์มแบบไม่รู้เรื่องแต่ก็ชนะเฉย งงเหมือนกันนะครับเนี่ย
Your team
เกมเร็วด้วยไงประเด็น
tower.
จบ โอเค สวย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหยิบมาฟาร์มแบบงงๆ แล้วก็ทีมเลือกตัวได้แบบงงๆ สุดท้ายกูได้หยิบมาฟาร์ม จากที่จะเล่น carry ปกติ <laughs> ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แวนฟาร์มก็โหดอยู่นะ